ต่อไปสิเว้าเรื่องลูกแต่ละคน ลูกคนแรกนั้นฝัน ฝันว่าอันได้ สอเอาได้อันนี้ได้เครื่องเครื่องใส่นั่น พวกแว่นตาพวกอันเกิบพวกอันนี้สุด สุดผู้หญิงนั่นสุดคู่ ใส่ ใส่บ้านนี่ก็ บ้านนี่ ฝันต่ออีกฝันว่า น้าบ่าวน้าบ่าวอัน แม่ผัวอันปล่อยนะแต่เราเลี้ยงแต่น้อยไปอยู่น้ำเราเราเลี้ยง ก็เลยฮักกว่าพออยู่ได้ฮักน้าบ่าว บ้านนี้สิได้เที่ยวเราก็มา เอาเงินทองของแก้วนั้นเอามา มาสองคนกับพอ ไปค่ะไปอยู่กับพี่นาง ไปไปอยู่พร้อมกัน พรว่าบ่เจ้าอยู่ก่อนก็จังไปอยู่มาอยู่ที่หลัง ไปอยู่พร้อมกันจังไหนกันสัตว์ตอนนั้นกันสิฟ้าแฟน <laughs> เลยเออกูไปก่อนเห็นน้าบ่าวเขาไป กูจะมาอยู่นำมึงไหน กูกินหอดมึงกูหักมึง เออขันเจ้ามาอยู่นำคอยก็ดีใจแห้งอยู่ก็อยู่ ก็เราก็ให้ของนั้นเก็บไว้ พวกเงินเทาเงิน เงินโบราณนะเก็บไว้เราก็นอนนำบ่าวสินอนนำมึงนี่ละสิอยู่นำมึงเด้อมาขออยู่นำมึง มึงอายุบ่โอ้ย เจ้ามาอยู่อย่างสี่ คอยก็ดีใจแล้วคอยก็คิดฮอดเจ้าคือกันนะ คอยฮักเจ้าคือกันคอยคิดฮอดเจ้าแห้ง ดีใจกับเจ้ามาอยู่นำสิละเรื่องใดเกี่ยวนั้น ผู้ชายได้มาเกิดอีกเกิดวันการ เดือนเดือนในเดือนหกโอ้เดือนห้าห้าค่ำเดือนห้า ปีอันยังว่าปีจอ ปีเจ็ด
อ้าวคนต่อไป
ต่อไปก็ มัมลิมัมลิก็ ฟันว่าพอมาอีกแล้วพอมา กูมาอยู่นำมึงอีหลีละบานนี่ เอานี่เงินทองเก็บไว้ กูกูมาอยู่นำลูกอีหลีละ เอออยู่ก็อยู่ตัว ก็ตกลงว่าให้พ่ออยู่ ก็ดีใจพ่อมาอยู่นำก็ดีใจ ฝันเห็นมัมลีได้ฝันสองเรื่องได้มัมลี เออก็แล้วไปฝันอีกเรื่องหนึ่งอีก ฝันว่าพวกมาแต่เมืองลุมเป็นทหาร เป็นทหารทหารมาแต่เมืองลุมนี่ละพ่อนี่ละเราย้อนอดีตย้อนอดีตแต่ก่อนมาฝันอีก อยู่เมืองลุมมาขออยู่น้ำเพิ่นว่า มากับเมียเพิ่นไหน ได้ลูกผู้หนึ่งลูกเพิ่นจำอะก็โอ้ยจำอะบิ๊กล่ะ อะอีกล่ะเมียเพิ่นก็ ขาวตำตำ ก็เลยว่าเพิ่นส่งมา แม่ก็เลยว่าเพิ่นก็ว่าขอมาอยู่นำขอจอดอาศัยได้ว่าสิ มาจอดอาศัยได้บ่ได้ว่าสิอยู่เลยได้นั่นเพิ่นเว้านั่น ขอจอดอาศัยนำอันแม่ว่าอยู่ตั้งสามบ่ทั้งลูกทั้งเมียบ่บ่เพิ่นส่งผมมาซื่อๆ อยู่แต่ผมนั่นละ บ้านนี้ก็เลยเพิ่นชุดทหารเนาะ เขาก็ แกชุดทหารห้อยไว้เพิ่นก็อยู่นั่น เมียเพิ่นก็พูดไปทางบรรบุ ลูกเพิ่นทั้งลูกทั้งเมีย ลูกกับเมียนั่นไปทางบรรบุ ที่อยู่บ้านอยู่เพิ่นอยู่บรรบุ จังว่าเพิ่นไปตายบนหันมองมองนั่นเพราะว่าเมียเพิ่นอยู่ที่นั่น บ้านนี้ก็ ออกมา ออกมาเกิดวัน เดือนเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหาค่ำเดือนหนึ่ง วัน วันอย่างวันพฤหัสบ่ เออ วันพฤหัส วันพฤหัสหาค่ำเดือน เดือนเดือนหนึ่งหาค่ำเดือนหนึ่ง หา หาค่ำเดือนหนึ่ง วันพฤหัส นี่แหละเพิ่นเกิดตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจานนี้ เกิดมาวันนี้ เพิ่นใหญ่มา ใหญ่มาเว้าเป็นจำศาสตร์ได้นี่ จำได้หมด ความเต่าน่ะความพ่อนั่น เพิ่นกันไปนอนแต่เพิ่นเพิ่นไปนอนเว้าแต่เพิ่นแล้ว แม่ก็ชอบฟัง โอ้กูเกิดมา ขาหักอะไรมือหักเฮ็ดเวียกบ่ได้ดอก ตอนสมัยนั้นน่ะไปพกสัตว์ไปกับไอ้พิมพ์ไปกับ ไอ้ยุ่งสามคน พอดีกูนั่นยิงผ่านยิงผ่านพอดีปืนแตกปืนแตกถึกนี่แหละขึ้นดาวแต่เพิ่นนะ บ้านนี้ พอดีเอ็นขาด เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกแทงหมดมือเฮ็ดหยังบ่ได้มือเพิ่นเป็นมือนี่ละ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย โอ้จำได้หมด ปืนนั่น กูสิยัดยิงสร้างเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ เอาออกไปยิงฝานต่อพอดีแตก มือขาหักมือหักเฮ็ดหยังบ่ได้เลยกู นี่ล่ะโอ้อุ่นแม่แม่ มาฟังแม่ แม่ก็ต้องฟังโอ้แม่นั่นเพิ่นเว้าจังซี่ โอ้บักห่านี่มาเกิดกับลูกกูอีกแล้วบ่มานำทำบาปลูกกูอีกแล้วเพิ่นว่า เพราะว่าสมัยนั้นพอ แนวลูกลูกแม่เดียวคนละแม่เนาะพวกเอื้อยเอื้อยแต่เพิ่นมาบอกเรื่องหยังดอกแม่กำลังติจำภาษาเนี่ยล่ะ แม่บ่ฮู้เรื่องเลยว่าเพิ่นมาบอกพ่อว่าเรื่องอีหยัง ทั้งพ่ออาทงทั้งเอื้อยแม่สำราญทั้งเอื้อยมาสามคน เพิ่นมาเว้าเรื่องหยัง ให้พ่อฟัง พ่อก็เอามีดมา สิปาดพ่อแม่แม่นั่นไปพุทธอ่ะนะห้องห้องเนี่ยเพิ่นเล็กหน่อยเนาะ เพิ่นเอามีดมาใส่จริงๆก็เพิ่นว่าสิคานน่ะก็ไผสิพยานตายเล็กหน่อยเนาะ ห้องสัตว์ ว่าสิตายน่ะ พ่อสิฆ่าตาย พ่อสิฆ่าตาย ก็แม่มาเตะ ขุดอันมาหน่อยก็ขุดอันนั้น ขุดพ่อม ปรับแม่แม่ถ้าโอ้เนาอา ก็ได้อันตัวว่าไอ้ โกนอันไอ้โกนไปได้ไปเดิมมาเป็นโกนอาเตะ อาตัวชื่อเปียกไอ้โกนทมทมมามุทบับโกนตุ้ย บ้านได้ไงถ้าเออ ตัวโวยโอนก่อนยังน่าก็คนอยู่ตู้ไอ้ตัวโอนเป็นตึงแดงแจงเจ้าไม่ทานแจ้ เนี่ยอาชื่อเปียกโกนทมทมอาเธอแบบโกนตุ้ย จนตามอารกองงับ บ่อารกองงับก็งับตัวจีเจี๊ย โอ้ก็มิดอ่านยังแจ้เต นี่แหละ <laughs> ว่าจำเจี๊ยดึงมอมก็แม่ตา เอออ่ามาตามเกินโกนอันที่ถอยมาตามแบบโกนอันที่ถอย แม่น่ะทานแจ้
โอเค
เออ
อ้าวคนต่อไป
คนต่อไปก็จานสรินี่แหละ บ้านนี่ สี่ปีแต่มอมลิมามอมสริมาได้ลูก แม่ก็อยากได้อีกได้ โอ้เฮ็ดยังไงสิอยากได้ลูกอีกเว้ย ก็ไปหาแม่สมุด แม่สมุดก็สมุดลังออกโรงเรียนแล้ว เจ้าก็อยากได้ลูกอีกบ่อยากได้อยู่ไปขอสิพาไปหาอาจารย์ ไป พันหมากพันภูใส่อันนี้นอใส่เทียนไปหาพ่อใหญ่นั่นล่ะ พ่อใหญ่ตาเตี้ยงคนมาแต่เมืองลุง เราผู้เฒ่า ไปกับพ่อใหญ่ ลูกคอยอยากได้อัน ลูกอีกเฮ็ดจังไหนให้มาหาไอ้พ่อใหญ่ป้องกันภัยให้แน่ อยากได้ลูกอีก ลูกอันสี่ปีแล้วยังบ่ทันได้อีกอยู่ แม่สมุติตา จนออกลูกออกโรงเรียนแล้วบ่ทันได้อีกอยากได้อีก เลยเราก็เป่าให้เราก็ผูกข้อให้อัน ผูกอันนั้นผูกยาเราก็เป่าให้ มากบัดนี้ก็ไปอยู่เรื่องนั้นนะแม่สมุติก็ได้บักสุดจุมือดีบักสุดดี ถึงบักสุดคันกูบ่พาแม่มึงไปหาหมอมึงจะมาได้เกิดหรอก <coughs> ก็ได้พร้อมกัน วันนี้ อ่ะก็ออก จานสริก็ออกเดือน เดือนสี่อาสุดก็ออกเดือนเดือนห้าแค่เจ็ด อาสุดนี่ออกคนละเดือนปีเดียวกันอยู่ดอก นี่ล่ะ
เดือนสี่วันหยัง
เดือนสี่บ่ยังว่าวันเสาร์
วันเสาร์เดือนสี่
วันเสาร์เดือนสี่วันเสาร์ตัวจานสี่ ก็เลยว่าที่แรกก่อนสิได้นั่นก็ฟันเห็นอาจารย์นี่ล่ะ อาจารย์เพิ่นว่ากูสิมาอยู่น้ำมึง ตอนนั้นอยู่น้ำมึงก็พอดี ถ้าไอ้ บ่มีประจำเดือนเดือนเดือนกลัว วันนี้ก็ มันฟันว่าบอกว่าอย่าพาวเด้อกูมาทนหมดพระกูกลับไปก่อนกูมานี่จังจะอยู่อีหลี ก็พอดีเวียทะลุเวียลุนะเวียทะลุเวียเคลียเทียม ก็สอบเคยติดไอ้มานงฟังห้องมันเตี้ยน้อยเนี่ยไอ้ตัวหน้าเตไอ้นกกลับมองเอง เออ ดีใจ เลยตีสอบกี่นี่นะมันเอาฟัง ใช่ไหม เกิดมอกก็ เอ้ยพี่เดิมลิงยังหนาลิงชอบตู้ชอบไอ้ อาทมห้อยกุมลอยนะสัตว์นึกเทยนะตกกระใบ รึกลังตุน วางแม่ตรงรถมอ อาใช่นะนักก็ได้กินยก นักก็ได้นาตุ กี่ก็ซอยฮะเอออาขโมยรถเทินเจเด้อเวจินไรจินรอได้นี่ ตื่นลิงยังใจ กี่ก็ซอยได้ วิชอบเทินใจเธอลิง <laughs> ก็เกิดมาจากสิ่งนี้เนี่ยนะ วิดาเธอไอ้ตึนเล็กเด้เรื่องตุน ก็ไม่เธอใจเด้อ ตึนเล็กอะไรเลยจำเจียดมาได้หนู อาจารย์
เอาเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่
เกิดวันที่ไอ้อันเชื่อเธอเด้อวันที่ จึงนำบ้าน จำบ้านที่ละ สิบห้าค่ำเดือนสี่ วันเสาร์ เกิดวันเสาร์สิบห้าค่ำเดือนสี่ปียังกับปี
ปี
นี่ปีไอ้เท่นเอาสักปีทำไมกีตากีตาปีทำไมเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งเขาก็ว่าปีเถาะ ปีเถาะเดือนหนึ่งนะเขาว่าปีเถาะได้สมัยนั้นตอนนั้น ว่านี่กันว่าน้ำเดือนเฮ้านั่นเดือนโบราณนั่น พูน แจกแจกนั่นวันจะว่าหมดเดือนเก่า เกิดเดือนสี่นั้นยังเดือนเก่าอยู่ได้แต่เพิ่นเดือนเขาบอกว่าเดือนเก่ากันใส่ชื่อว่า วันไอ้ ឆ្នាំថោះ เดือนหนึ่งนั่นឆ្នាំថោះปีปี ปีใหม่ปีเถาะปีกระต่ายปีเถาะปีใหม่ เขาบอกว่าปีเสืออะไรแต่มันวิทย์ในปีใหม่เขาเอาปีปีเถาะ ตอนนั้น
เอาฟันไว้จังไหน ที่ว่าฝันเห็นพระว่าแม่นบ่
เออวันเห็นพระที่แรกวัน
เอา ลืม
วันเห็นพระ
อันสำคัญ
พระพระอันหาองค์ มันพุ่งขึ้นจากดินเนาะ เจ้าของก็เลยไปเอา หีบน่ะหีบสี่เหลี่ยม ผู้มาจากดิน หีบอหย่างผู้มาจากดินไปยกมา ยกมาก็มันโอ้เปิดมามีแต่พระหาองค์ซ้ำนี่ละพระ นั่ง หาองค์นี่ซ้ำนี่ละ ก็เลยเอาไปไว้ต่างหัวนอนยกไปไว้หัวนอนเออ เอาไปไว้บนบัตรไว้ พระ นี่ละ พันใดพระ อ่า
อ่าคนต่อไป
อาจารย์ อาจารย์บ่มีพันว่าผู้ใดมาเกิดนำเลย บ่มีไฟฟันผู้ใดมาเกิดนำ วันไว้แต่ของ ของมันปืน ปืนสั่น ปืนสั่นดำน้ำ คือหนึ่งตึงแช่สี่ ปืนดำดำเขาเอามาให้เอา เจ้าปืนเอาปืนไว้แน่ ปืนเอามาแต่ใส่เอ้ยนี่เนาะดำปือปือเออปือปือดำเอาไว้ซะจะเอาไว้เลย เจ้าของก็เลยเอาไว้ปืนน่ะ อาจารย์เอออาจารย์ไหนนี่ ก็เลยบ่ฟันว่าผู้ใดมาขออยู่นำบ่มี
เกิดมัน
ได้ติ เกิดก็เกิดอัน สี่ค่ำได้นั่นสี่ค่ำเดือนสี่ ปีมาปีเกิดปีท่าปีมาเซ็งไหน เขาใส่น้ำปีใหม่เนาะปีมาเซ็งแต่ปีปีโรงนั้นพระท่านมดดอกคันว่าโบราณเฮานี่ยังปีมะโรงอยู่
ถ้าว่าตามโบราณนี่ปีมะโรง
แต่เขา เออ ปีมะโรงแต่เขาเอาปีใหม่เขาเอาตามปีใหม่ก็ว่าปีมะเสง จอน
เอาคนต่อไป
เออ คุณตาไฟกับสมอนสมอนเนี่ยฟันว่าเอื้อยมาอยู่น้ำ เอื้อยลิงเอื้อยลิงนั่นว่ามีลูกคนมันส่งน่ะ ลูกแม่ป่า หักแห้งหักแม่นั่นหัก แล้วคนมามีลูกเนาะแม่ก็นั่นคนนิสัยดี เพิ่นให้ เอาลูกลูกเพิ่นนั่นลูกอันผัวเพิ่นเพิ่นเอาผัวมีลูกผู้นึงเนาะหักอุ่นมันคนนิสัยดี มึงเอาลูกกูเป็นอย่างล่ะ กูไม่อยากให้มึงไปทางไหนคุณก็ไม่อยากให้ไปทางไหนเพราะว่าคุณมันเป็นคนดี มอบทรัพย์สมบัติกูมอบให้มึงหมด นามีนาสองธงใส่ซื้ออาคุณธงนึงใส่ซื้อมึงธงนึง หัว วาวดึกเด้อ ซ้ำพี่น้องกันอยู่น้ำกันกินข้าวน้ำกันสมมติไปหากันจังไหน อากูนี่อยากได้อยู่ อยากได้ก็สร้างมึงกูบ่เอามึงดอกมันซ้ำพี่ซ้ำน้องกัน เลยว่าข้าเจ้าว่าแต่เรื่องพัวนั่นหาแต่พัวอย่างสิคอยบ่มาหาเจ้าดอกเด้อ เออกูเศร้าเอาล่ะเออเศร้าเอาล่ะ ว่านี่ไป มือใดก็หาแต่ผัวให้มึงเอาบอกบักอันนั้นอีกบักสี กูบ่าวเด้อเจ้านี่ยังบ่เลิกมาแล้วยังคอยบ่ได้ผัวเนาะ คอยเจ้าจะเว้าเรื่องผัวคอยสิบ่มาหาเจ้าจักเถื่อ เออเออกูเศร้าเอาละบาดนี้ นี่เราหักหักแห้งหักแม่นั่น พอดีมาเพื่อนมา เพื่อนทูนเอาไปซื้อตูนคุณจือหนึ่งสิเต้ มาหับกูแน่ เออหับมาก็ขึ้นมา กูสิมาอยู่น้ำมึงไหน กูไปอยู่กับน้องกูนั่นกูบ่มัก กูสิมาอยู่น้ำมึงมึงให้กูอยู่กูอยู่ โอ้ยขันเจ้ามาอยู่คอยยังดีใจคอยคิดว่าเจ้าคือกันล่ะคอยบ่ให้เจ้าไปทางใดหรอกไอ้คอยเจ้าอยู่น้ำคอย วังลิงได้นี่ เออ กันให้อยู่ก็อยู่นี่แหละอิสมอนเกิดมามันเอ้ยลิงมาเกิดน้ำ
เกิดวันที่เท่าไหร่
ยังว่า เกิดสิบห้าค่ำเดือน เดือนหก
ปี
โอ้เดือนหกบอกไปโอ้เดือนเก้า
เดือนเก้า
สิบห้าค่ำเดือนเก้า
ปี
ปีปีมามีมาแมนมาเมียอะไรมามีแซะ
มามี
มา
มามีเป็นยังไงอะ
ฮะ
มามีเป็นยังไง
มามีก็มา
มาเมีย
มามี
มาเมียก็ แพะ
มาเมียก็มาย่า
อันเขาแม่นเอาว่ามามีนั่นมาแม่นว่ามาเมีย
ไม่มี
มาเมียก็แพะ มามีก็มา กัน เออ
อ้าวคนต่อไป
คนต่อไปก็อีรถอีรถไม่ยาไม่ยามาเกิด
อืม
สุเปยตอกแค่แค่งอ ไอ้มันเอาฟังห้องได้นี่ ไอ้มันเอาฟังหน้าตีไอ้มันเอาฟังห้อง
แม่ยาก็คือพ่อของ
แม่แม่ยา
แม่แม่ของพ่อ
เออ
พ่อจิม
มายืนนำมายืนนำจำเกียรติบาทที่เด้อที่เด้อ มาเราฟังเออเราก็เราตีละแม่ยังจังไอ้เกิดตัวน่ะมาเราฟังยังก็ดีใจแล้ว อ๋อ พอดีเกิดมา เกิดมาก็ว่าเป็นว่าเป็นมานี่ ตอนเช้าเนาะยามหนาวยังชี ฟังเพลิงกรมปะเตีย จีก็เปรกน้องดับเพลิงกี่เย็นตะกี้นะ เฮ้ย อันนึกปนอันเจ๊จังทูเรื่องปนก็นาจุนเตาแม่มัว โดนเปรยแม่เปรย นาเอ้ยโรสิงเจมปนอันนาเอ้ยเปลี่ยปนอันอัดเคลียนนาเอ้ยนังหอยชี เม็ดเปรียวเม็ดแต่อันหอยชีหอยจบเปลี่ยอัดเปลี่ยเคลียนปึงอัน อันมาเราง่ายใจนาเอ้ยนังหอยปนอันชีเปลี่ยอัดเปลี่ยเคลียนจีท่า แม่มัวจีท่า เกิดนั้นนึกอันตัวเรื่องปนอันละตอนนุ่มเตือนเงือบแต่ได้ไม่ไม่ ไม่เปรยกันเอา เตือนเงือบแต่ คือคือหักกับปนที่จะนัก ติ้งนึกถึงโอนกี่แม่ មក
อืม
អញទៅស្ដាប់មើលម៉ែស្ដាប់មើលនិយាយហើយនឹកគាត់ណាគីនឹកប្អូនគីម៉ែមកគេថាកូនគីទិញខាងកើតណាហុចគីហុចចុកប្អូនគីព្លាអត់ព្លាឃ្លានក៏មានថាពីដើមព្លាអត់គឺឃ្លានក៏មិនតែម៉ែណាហុចគីតែកើតបានប្តីបែបថាមិនសូវកើតមានអីនៅម៉ែក៏គឺបានប្តីមិនមកទេកើតអ្នកមានគឺអត់គឺឃ្លានត្រូវពេញឡាវគូពេញក្លលក្បីពេញក្លលម៉ែណាក៏អត់ឃ្លានក៏ពូនក៏មករបងទេនេះឡាគឺម៉ែចាប់ចិត្តចាំមិនហើយគេថាអញ្ចេះដែរហ៎ពីដើមពីទឿនងាប់អញចេះកើតជាតិថ្មីអញមិនយកប្តីទេមែនទីសឹកបើតែប្តីអញកើតមកថាអឺនេះឡាប្តីប្តីអញថេទាំងអញយួរបើថាមានប្តីអញថេអញមិនយួរตลอดชีวิตអញមិនយកប្តីយួរណាទេដេកប្តីអញឃើញតែជាតិនេះបាន <laughs> ច្រើន
ก็เลยว่าแต่งงานเลย
អឺว่าแต่งงาน
หาพระคนถึกใจว่าอะไร
เออ
อ้าวเกิดวันยังอ่ะ
ក្រេចនេះวันจันทร์เดือนวันจันทร์หาค่ำเดือนหก
ปี
ปีวอกปีวอกก็สว่างเนาะ
อืม
ปีวอกอยู่กลางคืนได้นี่อยู่กลางคืนปีวอกนี่แหละ
อ้าว
กระ
คนต่อไป
กระอากูอากูสับเท้าเอาไม่นะ
อ๋อ
สมเพื่อทองเยี่ยมมาก็กันดาวเนาะที่เลิกมอเลิกดอลมุกเจออะไรท่าเลิกมอตา มอไอ้นู่เลิกมอก็เมียนตาแต่ไรเอาไม่ห้องไหนนี่โอ้จะខ្ញុំស្គាល់ខ្ញុំគឺឃើញគិតគិតងើបមុនហើយខ្ញុំគឺឃើញខ្ញុំក៏ស្គាល់អូបើអូក៏មនុស្សក៏អូយអញនៅក៏នៅបងឯងនៅហក់វិញទៅមិនអោយហក់ទេមនុស្សខកខ្ញុំខ្ញុំក៏អត់ជាហើយណាគាត់មកនៅផងអាគូ
อืม
អូមិនក៏និស័យមិនដូចអូអូនេះមនុស្សឌីគិតមិនឌីរេគិតរេងណាគិតបែបតែគិតនឹមកើតនឹមមានណាបើអាគូមិនកំចេះកើតចេះមានណាំ <laughs> អូនេះអត់ធន់និស័យនេះកម្រប្រពន្ធកម្រប្រពន្ធមកម៉ែគិតនិយាយស្ដាប់ម៉ែម៉ែគ្រូសម្បូរនិយាយស្ដាប់អើយបងអញកម្រប្រពន្ធឆ្នាំនេះយ៉ាងពីដើមចុះស្រូវចុះស្រូវស៊ីក្រកឡើងក៏ធ្វើស៊ីធ្វើចុករៀបបាយដាក់ប្រពន្ធប្រពន្ធក៏ស្មានទីកូនចៃទីស្នុកជើងចាំទីស៊ីបើថាបងថាអ៊ីតិចទូចក៏ខឹងចិត្តមិនហើយយទីចិត្តឯងម៉ែណាណា
เออ
ទៀន
เอาเกิดเกิดเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไร
เออยังว่าปี อากูเยเรื่องอากูอันนี้ อากูมา ปี จอ เดือนเออวันจันทร์คือกันกับกรดล่ะวันจันทร์เจ็ดคำคือกันเจ็ดคำวะเดือนเดือนหกเจ็ดคำเดือนหก
เอาใหญ่ไหมข้าวหอมจะได้ไปเป่าให้
ปีเออเดือนหกวันวันยัง
ข้าวอีคิว
วันพลิกไงเฮ้ยโอ้วันจันทร์ วันจันทร์เดือนหก เจ็ดคำเดือนหกอยู่กลางคืนคือกันเวลาคือกัน แต่ปีผิดแต่ปีปีจอ
อ่าคนต่อไป
อาบุม อาบุมก็มันสับทานนามสมเนา มันเกิดนามสมเนา มันเกิดลือธนาโอเนี่ยนี่นุมาสมเนาจีเจีย มันเกิดนามสมเนา บ้านที่ชาวบ้านที่อันนี้ กำเลิงไกลดิเนี่ยอาจารย์ ที่อยู่กำเลิงไกลมาอ้อยฮะ อยู่ตุกละกำเลิงเพลิงไอ้กำเลิงไกลมาพนาเอ้ยไหนเมา เออเพลิงพนาอยู่เต้าอยู่ตุกเต้า อยู่ตุกเฮ้ยเพลิงไกลนี่นะมันมันสักท่านนี่นุ่งมาสมเนา เกิด เออไปไหนนะก็เนา เนาไงเนาไงจะตืด อันนี้ เนาไงอาตืดเนาตอนยุบ สี่คำเด็กเนี่ยนี่ สี่คำวันอาทิตย์ อยู่กลางคืนปีวอกโอ้ปีหยัง ปีปีนู้นนั่น
พี่หนูชวด
ปีชวด ปีชวดอยู่กลางคืน อยู่กลางคืนปีชวด หาใช้หาสี่คำว่าแม่นหาคำดอกสี่คำ สี่คำปีชวด
อืม อ้าวคนต่อไป คนสุดท้อง
อาโกนี่โอ้ยอาโกนี่สับดิเซ็งปีเด้อ
น้องสุดท้าย
มันสับเคยนานสมโนที่ได้นกก็ได้ สับกี่โยสับสมัติมาโอ้ยเจีย กี่โยมอ เพชรแหวนเพชร แหวนเพชรนางเมียน้ำหนัก ปีรม ยุมโอ้ยเปียกอแหวนเพชรกี่ก็ใส่นี่แหละให้ สรองกองกันติด ดิตีเจ สรองกองกันรำดับกี่ กี่โยมโอ้ยนี่ เอาอันนี้ตุกอ้อยโกนเกิดล่ะ ประดับกี่สรองกองกันอีกทา เกิดอันนี้แนวดะอันนี้แนวดะอันนี้กินโจงกันจะเกิดซับเกิดอีกเจนะ เขานี่เขามันว่าแม่คนอยู่นี่ไหนเอามาตะพูดเทวดา มันว่าเทวดามาเกิด เทวดามาเกิด เทวดาตกมาเกิด วันนี้นี่แหละประดับเขานี่สรองกองกันนี่ แหวนเพชรทอง ประดับกี่ดีสติประดับไอ้พระเพลงพระปรึบเออสตได้ที่เทวดาอย่างนั้นจะเหรอเทวดาคือด่านเจนเด้ง กีตาเทวดา
เทวดามาเกิดพระสันตะ
เทวดามาเกิด
โอ้โหคนสุดท้องในเทวดามาเกิด
สุดทองเทวดายังว่าเกิดมาคืออู้สมควรว่าเทวดา เด้ง เด้งมันเจ๊ ไอ้มันเจ๊ปะเนปะนะมันเจ๊ปะแงะมันเจ๊ไอ้ โอ้ยพระโอ้ยกาก็เจ๊ยั่ว ว่าตัวรินหนึ่งสรกก็ให้เงินเบาเอาเห็นยังล่ะกินข้าวก็มากินอยู่เฮือน เบาดอก ไปเรียนต่อก็เอาไปเกินบาทหนึ่งเอาไอ้สองบาทเอามาให้คืน บ่มองมองไปเนี่ย เกี่ยว <laughs> เท้าเราคู่ ทมเชี่ย มันเด้งเรื่องเด้งราว เนี่ย สมสตางค์สมไอ้แม่แม่มันไปนะ แม่มันก็ประแค่ดึกเอาแต่ไหน เอามันอ้อยแม่มันไอ้เนี่ยเธอ อ้อยไอ้ซีไอ้กซีตัวก็ได้แง่เธอไอ้ เรื่องของมึงเรื่องของกู <laughs> อาบุมเล็กเนี่ยอาบุมก็ดีอยู่ แต่ถูกตูมันอ้อยเกินละสตางค์ทั้งวันพี่รมตลอด มึงนี่ ว่ามีเงินสองบาทก็ให้มีสองบาทจกได้ทองไรจกจกรัวอาบุมนะจกรัวพระ ฉันมันพี่รมนะ เล็กเนี่ย ตั้งวันพี่รมทุกที อาโกนี่ ว่าเกิดไอ้วิกบายนี่ มันอยู่แต่เบาดอกแม่เงินนะมันมีแนวหาเก่าแหละเบา เจ็บเราวางวางได้ อ๋ออามเด้งรึงเด้งราวเต้ แงะตีแม่ปรุงอกตีแม่ แม่บ้านไอ้ก็แต่แม่ลำบากยากสักไงอาปรุงอกที อามเคยแต่อัน อันเชื่อได้เชื่อได้ แม่โอ้ยซีไอ้ก็ซีแม่โอ้ย เธอนาคือเธอมันบ้านแงะบ้านอันนี้เต้เรื่องของมึงเรื่องของกู ว้าวว้าวเจ้าน่ะ
อ่า จบ
ดีมากอันนี้เป็นคนดีตลอดดีทอสมือ
ตำนาน ตำนาน
เออ
ของแต่ละคนนะคนสุดท้ายไอโกะ
อืม เออ นี่ซื้อมือกินเจได้
ใจดีตั้งแต่เด็กน้อย
ซื้อมือกินเจอีกแล้วเออ
โอ้โหสมือกินเจอีก
กินเจ เมียเพิ่นน่ะ
เทวดามาเกิด
เมียเพิ่นมันอยากให้กินยังก็ไม่กิน อ๋อกินเรื่องของก้อยตัวเจ้ากินข้าวลูกกินเจก้อยกินยังก็เรื่องของก้อยตัวละ